สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยหนังตุรกีเรื่อง Vizontele 2001 เรื่องนี้ได้คะแนนจาก Rotten Tomato ไป 88% และคะแนนจาก IMDb คือ 8 คะแนนเต็ม 10 ค่ะ ก่อนรับชมแอดอยากจะขอให้เพื่อนๆนั้นช่วยกันกดคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เรื่องราวคร่าวๆก็มีอยู่ว่า ณ เมืองชนบทแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครรู้จักโทรทัศน์เลยสักคน แต่แล้ววันหนึ่งรัฐบาลก็ได้ส่งโทรทัศน์เครื่องแรกมาให้ นายกเทศมนตรีจึงพยายามที่จะผลักดันให้ชาวบ้านรู้จักและหันมาใช้โทรทัศน์ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อคนที่เดินทางมาส่งโทรทัศน์นั้นกลับไม่อยู่สอนวิธีใช้งาน พวกเขาจึงต้องหาวิธีกันเอาเอง เรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังสปอยกันได้เลยค่ะ เปิดฉากมาที่เมืองชนบทแห่งหนึ่งในประเทศตุรกี คนที่นี่ส่วนใหญ่ชื่นชอบการดูหนังกลางแปลงที่ใช้หนังของประเทศตัวเองเอามากๆ แต่ละคืนก็จะแห่กันมาซื้อตั๋วเพื่อดูหนัง ใครไม่มีเงินก็จะปีนต้นไม้ขึ้นไปดูบ้าง หรือดูบนหลังคาบ้านตัวเองบ้าง เหมือนอย่างครอบครัวนี้ที่มักจะลักไก่มานั่งดูหนังบนหลังคาทุกคืน เพราะสถานที่ฉายหนังอยู่หน้าบ้านพวกเขานั่นเองค่ะ อันที่จริงแล้วพวกเขาเป็นคนในครอบครัวของนายกเทศมนตรีแห่งเมืองนี้ ลูกชายของนายกมี 3 คน แต่ริฟัตคือลูกรักของพ่อกับแม่ เพราะว่าเอาไหนที่สุดในบรรดาลูกชายแล้ว แต่ไม่นานมานี้ริฟัตเองก็ถูกทางการเรียกตัวเข้ากรมเพื่อทำภารกิจ วันต่อมาเขาจึงไปบอกลาแฟนสุดที่รัก โดยได้มอบสร้อยที่แขวนสะเก็ดแผลของเขาให้เป็นที่ระลึก เพราะเป็นความทรงจำดีๆที่เขาหกล้มตอนเจอกับเธอครั้งแรก จากนั้นจึงมาบอกลาแม่ ซึ่งแม่นั้นก็เป็นห่วงลูกเอามากๆ เรียกได้ว่าถ้าไปแทนลูกได้เธอก็จะทำ ตัดภาพมาที่ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งค่ะ เขาคนนี้ก็คือช่างซ่อมวิทยุ จะขอเรียกเขาว่าเอมีนนะคะ เอมีนเป็นคนที่เก่งมากๆ แต่เขาเป็นโรคที่ควบคุมท่าทางตัวเองไม่ได้ ชาวบ้านคนอื่นๆ จึงชอบแกล้งให้เขาทำท่าตามอยู่เป็นประจำ สุดท้ายเอมีนจึงกลายเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่น แต่เขาก็ยังทำงานและใช้ชีวิตตามที่เขาถนัดต่อไป ปกติแล้วเอมีนจะอาศัยอยู่บนเขาและจะปั่นจักรยานเข้ามาในเมือง เพื่อฝากคนขับรถเมล์ซื้ออุปกรณ์ช่างอยู่เป็นประจำ และในขณะเดียวกันนั่นเอง นายกเทศมนตรีก็ได้เดินทางมาส่งริฟัตลูกรักของเขา เพื่อเข้ากรมไปทำภารกิจที่อังการา ต่อมาตัดภาพมาที่ศาลากลาง ผู้บริหารเมืองได้เข้ามาพบกับนายกเพื่อบอกว่าผู้ว่ารัฐจะส่งโทรทัศน์มาที่นี่ ซึ่งมันก็ทำให้นายกเทศมนตรีนั้นดีใจมาก เขาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของโทรทัศน์มานานแล้ว เขาคิดว่าการมีโทรทัศน์ก็คงจะเหมือนมีโรงภาพยนตร์ฉบับย่ออยู่ในบ้าน และเจ้าเครื่องนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับวิทยุที่มีภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกของเมืองนี้ที่จะได้รู้จักกับของเล่นใหม่ ณ ศาลากลางวันต่อมา นายกเรียกชาวบ้านมาชุมนุมเพื่อแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับโทรทัศน์พร้อมการันตีว่าเจ้าเครื่องนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้เมืองนี้อย่างแน่นอนและไม่นานคนส่งโทรทัศน์จากอังการาที่ผู้ว่าส่งมานั้นก็ได้มาถึงที่นี่เขาลงรถมาด้วยความหัวเสียเพราะเรื่องส่วนตัวเขาบอกกับนายกแต่เพียงว่าให้เอาเครื่องนี้ไปเปิดบนยอดเขาสูงๆเมื่อได้สัญญาณภาพแล้วก็ลองปรับดูจากนั้นก็รีบบึ่งรถกลับไปและทิ้งให้พวกนายกที่ยังไม่เข้าใจวิธีใช้งงกันยกใหญ่จากนั้นนายกและพวกก็ได้มาหารือกันว่าจะเอายังไงต่อผู้บริหารเมืองว่าคนที่นี่นั้นไม่มีใครพอจะทำเป็นเลยนายกจึงเสนอชื่อเอมีนช่างซ่อมวิทยุคนนั้นแม้จะถูกเตือนว่าเอมีนบ้าๆบอๆแต่นายกก็ยืนยันว่าถ้าเป็นเขาต้องทำได้แน่ตัดภาพมาที่บ้านนายกนั่งจ้องโทรทัศน์ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจเมียจึงเข้ามาต่อว่าที่เขาเอาแต่สนใจเจ้าเครื่องนี้จนลืมลูกรักไปเลยเธอนั้นไม่สามารถติดต่อกับริฟัตที่กรมได้เลยไม่รู้ตอนนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงซึ่งนายกเองก็พยายามที่จะบอกให้เมียใจเย็นๆมันก็เป็นแค่เรื่องปกติที่ลูกผู้ชายต้องไปรับใช้ชาติหลังจากพูดจบเขาจึงหันมาพิศวาสกับโทรทัศน์ต่อวันต่อมาเจ้าของหนังกลางแปลงพยายามที่จะมาปล่อยข่าวให้กับผู้นำศาสนาว่านายกนั้นจะนำสิ่งอัปมงคลที่เรียกว่าโทรทัศน์เข้ามาเขาว่าเครื่องนี้สามารถฉายหนังที่ดูหมิ่นศาสนาได้ทุกเมื่อซึ่งเราไม่สามารถควบคุมมันได้จากนั้นผู้นำศาสนาจึงเอาเรื่องนี้ไปเตือนเมียนายกว่าโทรทัศน์ที่ได้มานั้นมันจะนำอันตรายมาสู่ทุกคนพร้อมบอกให้เธอกำจัดมันทิ้งเมื่อมีโอกาสต่อมานายกให้ลูกชายไปตามเอมีนช่างซ่อมวิทยุมาหาเมื่อเอมีนรู้ว่ามีเครื่องโทรทัศน์อยู่จริงจึงตื่นเต้นมากเขาคิดไว้แล้วว่าสักวันต้องมีคนทำวิทยุที่มีภาพขึ้นมาจริงๆจากนั้นเขาจึงรีบไปหานายกทันทีตัดภาพมาที่บ้านนายกนายกโวยวายเสียงดังที่อยู่ๆโทรทัศน์ก็หายไปสุดท้ายก็ได้มารู้ทีหลังว่าเมียเอาไปซ่อนเมียที่ถูกทางศาสนากล่อมมาอีกทีก็พยายามที่จะขัดขวางยกใหญ่นายกและเมียได้ทะเลาะกันอยู่นานจนในที่สุดเอมีนก็มาถึงพร้อมกับขยันขยอถามหาโทรทัศน์เครื่องนั้นจนในที่สุดเมียก็ได้ยอมบอกที่ซ่อนเอมีนคลั่งไคล้โทรทัศน์มากเขารู้ว่าต้องติดตั้งมันในที่สูงเขารับปากว่าจะจัดการให้แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแก้ฝาครอบเพื่อดูการทำงานด้านในก่อนซึ่งนายกได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมากและไม่อยากจะไว้ใจเอมีนเลยแต่สุดท้ายก็ยอมเสี่ยงให้เขาทำหลังจากแกะเครื่องดูแล้วเอมีนก็เข้าใจหลักการทำงานของมันทางด้านนายกนั้นลุ้นจนแทบคลั่งว่าเอมีนนั้นเขาจะเข้าใจและทำมันได้จริงๆหรือเปล่าแต่เมื่อได้รับความมั่นใจจากเอมีนนายกก็โล่งอกและพร้อมที่จะทดสอบโทรทัศน์ในวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นทุกคนต่างเดินทางไปดูการทดสอบโทรทัศน์ที่เนินเขาก่อนทดสอบนั้นนายกก็ได้ให้คำมั่นกับทุกคนว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะมีข่าวอะไรจากอิสตันบูลพวกเราจะได้รู้พร้อมกับพวกเขาทันทีไม่ต้องรออ่านหนังสือพิมพ์ที่กว่าจะมาถึงที่นี่ข่าวก็ซาไปหมดแล้วจากนั้นนายกก็ได้ลงมาทดสอบโทรทัศน์หลังจากเปิดเครื่องปรากฏว่าไม่มีภาพมีแต่เสียงสัญญาณที่ขาดหายเจ้าของหนังกลางแปลงจึงหัวเราะเยาะและปั่นให้ชาวบ้านดูถูกของเล่นใหม่นี้ส่วนเอมีนก็บอกกับนายกได้แค่ว่าเราอาจต้องลองใช้เนินเขาอื่น หลังจากที่พวกเขาย้ายเนินเขาและเปิดโทรทัศน์อีกครั้ง ผลปรากฏว่าก็ยังดูไม่ได้เหมือนเดิม ทีนี้ก็สนุกปากชาวบ้านกันยกใหญ่เลยค่ะ วันต่อมาพวกนายกจะทดสอบโทรทัศน์กันอีกรอบ แต่คราวนี้ไม่มีชาวบ้านมาสักคน เมื่อถึงเวลาเอมีนจึงเริ่มทดสอบโดยใช้อุปกรณ์ช่วย แต่โชคไม่ดีที่เครื่องดันติดไฟ ซึ่งพวกเขาก็ช่วยกันดับไฟได้อย่างทันท่วงที พวกชาวบ้านปากร้ายเมื่อรู้ข่าวก็มานั่งเม้ามอยถากถางนายกอย่างสะใจ หลายวันต่อมาเอมินก็รู้สาเหตุที่ทำให้ไฟไหม้ นั่นเพราะว่าเครื่องมันร้อนเกินไป เขาจึงแก้ปัญหาด้วยการเอาพัดลมระบายอากาศมาใช้ แต่มันก็ติดตรงที่ว่าพัดลมต้องใช้ถ่าน ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาถ่านมาจากไหน เขาเอาเรื่องนี้มาบอกนายก และบอกว่าจะทำการทดสอบอีกครั้ง ซึ่งนายกนั้นก็ไม่อยากจะเอาด้วยแล้ว แค่นี้เขาก็ขายหน้าและเสียความน่านับถือไปมากแล้ว แต่เอมีนยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ และเสนอว่าในเมื่อเอาโทรทัศน์ไปเปิดทุกเนินเขาแล้วแต่มันยังไม่ได้ผล ดังนั้นเราต้องขึ้นไปเปิดบนยอดเขาที่สูงที่สุด แต่ปัญหาคือมันเอารถขึ้นไปข้างบนไม่ได้ และยังไม่มีใครเคยขึ้นไปที่นั่นมาก่อนด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น นายกและคณะขนโทรทัศน์ขึ้นรถ เมียก็ว่านายกนั้นเสียสติไปแล้ว แต่นายกก็ไม่ฟัง เมื่อพร้อมแล้ว พวกเขาจึงออกเดินทาง จากที่แอดได้บอกไปตอนแรกว่าพัดลมระบายอากาศของเอมีนต้องใช้ถ่านถึงจะทำงานได้ ก่อนขึ้นไปยอดเขา เอมีนก็ได้ไปจิกแบตเตอรี่รถยนต์ของสองพ่อลูกหนังกลางแปลงขึ้นไปด้วย เรียกว่าร้ายไม่เบาเลยค่ะ ทุกคนนั่งรถขึ้นไปจนสุดทาง แล้วหอบข้าวของข้ามแม่น้ำข้ามเขาด้วยความยากลำบาก จนในที่สุดก็ขึ้นไปด้านบนจนได้ เมื่อเซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เอมีนจึงเปิดโทรทัศน์ดู แล้วสัญญาณภาพก็ปรากฏขึ้น ทุกคนนั้นดีใจมาก แต่เมื่อมองในจอดีๆ กลับเห็นภาพคนเปอร์เซีย เอมีนจึงว่าโทรทัศน์เครื่องนี้ต้องเป็นของคนอิหร่านแน่ๆ ทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็สบถเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันบ้าอะไร อุตส่าห์ดันด้นจนมาถึงจุดสูงสุด แต่ทำไมต้องมาเห็นคนพวกนี้ด้วย เมื่อกลับมาด้านล่าง นายกจึงบอกทุกคนด้วยความผิดหวังว่าพวกเขาได้โทรทัศน์ของอิหร่านมา ซึ่งแน่นอนค่ะตุรกีกับอิหร่านนั้นไม่ถูกกันนะคะ ขณะที่นั่งคอตกกันอยู่ คนของนายกที่กลับลงมาด้วยก็ลองเปิดโทรทัศน์ดู ซึ่งคราวนี้โชคดีค่ะ มันกำลังฉายหนังตุรกีของประเทศเขา เมื่อทุกคนรู้เรื่องก็เฮกันทั้งเมือง ต่อมานายกจึงเชิญทุกคนมานั่งดูโทรทัศน์พร้อมกันอย่างเป็นทางการที่บ้าน เมื่อพร้อมแล้วเอมีนจึงเปิดโทรทัศน์ ภาพที่ปรากฏบนจอคือการรายงานข่าวความสงบของบ้านเมือง ว่าด้วยกองกำลังตุรกีประกอบด้วยเจ้าหน้าที่และพลทหารรวม 5 นายได้เสียชีวิตในเขตศัตรู ซึ่งหนึ่งในนั้นคือริฟัตลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัวนายก เมื่อประโยคนั้นสิ้นสุดลง ความเงียบและความเศร้าก็มาเยือนบ้านเขา ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ คนในครอบครัว รวมทั้งแฟนของริฟัตต่างก็รับไม่ได้กับการสูญเสียในครั้งนี้ การเปิดตัวโทรทัศน์เครื่องแรกของนายกในวันนี้ไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงดีนะคะ เช้ามาเมียนายกมาถามหาศพของริฟัตนายกจึงว่าทางนั้นได้ฝังเขาไว้ที่สุสานผู้เสียสละในสงครามที่ไซปรัสแล้ว เมียได้ยินเช่นนั้นก็ใจสลายไปอีก ที่แม้แต่ศพลูกชายก็ยังไม่ได้เห็น เธอจึงกลับไปที่บ้านและยกโทรทัศน์เครื่องนั้นออกไป แม้เอมีนจะบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเจ้าเครื่องนี้ แต่เธอก็ไม่ฟัง เธอให้เอมีนเอาไปฝังบนเนินเขา ด้วยความเกลียดความเศร้าและอาลัยลูกชาย ส่วนแฟนริฟัตก็ถูกจับแต่งงานกับหลานเจ้าของร้านเสื้อสูทซึ่งเธอก็ยังเก็บสร้อยสะเก็ดแผลของริฟัตเอาไว้ไม่เคยห่าง แล้วหนังก็จบลงค่ะ เรื่องนี้แอดว่ามีหลากหลายอรรถรสทั้งฮาลุ้น happy และหดหู่ครบจบในเรื่องเดียวค่ะ ซึ่งแอดนั้นเห็นใจนายกมากนะคะ ที่อุตส่าห์ผลักดันและทำทุกอย่างเพื่อให้คนได้ดูโทรทัศน์ แต่สิ่งแรกที่ได้รู้จากมัน คือเรื่องการตายของลูกชาย เล่นเอารู้สึกไม่ถูกไปเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบหนังแนวนี้กันหรือเปล่า ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นมาคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ